เมืองทองอยู่ในเต็ดโก Go อยู่ในเต็ดโก รวมพลังมาเชียร์ Here we go.
ชึบ ถึงคิวห้องของบาสนะครับ
ครับ
แฟนคลับ SCG เมืองทองถามว่าบาสนอนกับใครนี่แหละครับ
นอนกับนิวครับ
ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับเพิ่งมานอนกันหลังๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็
ตั้งแต่เริ่มอะครับ
ตั้งแต่ผมมาครับ
อ๋อตั้งแต่เริ่มเลย
ใช่ครับ
จริงๆก็รู้จักกันตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่ครับตั้งแต่ที่รู้จักกัน
รู้ตั้งแต่
12อะ
12ครับ
โอ้โห ตอนนั้นนิวอ้วนไหม
อยู่โรงเรียนเดียวกัน
โรงเรียนเดียวกัน
เรียนเดียวกันครับ
โรงเรียนกีฬากรุงเทพ
อ่าอ๋อก่อนที่นิวจะย้ายออกไป
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับก็เลย
โรงเรียนไม่ค่อยดีเรียนไม่ได้โรงเรียนมันแบบ
ผมต้องไม่เอาการศึกษาที่สตรีวิทย์
อ่า
แล้วก็ ฉลาดขึ้นเหรอ
เหมือนเดิม
เป็นยังไงบ้างครับการเดินทางบาสครับ
ก็เหนื่อยพอสมควรครับเพราะว่าต้องนั่งเครื่องตื่นแต่เช้านั่งเครื่องแล้วก็ต่อรถมานี่
อืม ครับเคยมาปัตตานีไหมครับ
ไม่เคยครับ
นี่ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครั้งแรกครับ
นิวล่ะครับ
เหมือนกันครับ
ครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหมครับก็ไม่มีอะไรนะ
ใช่ครับ ใช่ไม่มีอะไร
เพียงแต่ว่าเดินทางเหนื่อยแค่นั้นเอง
เหนื่อยเฉยๆต้องนั่งรถต่ออีก
ใช่ไหมครับครับ ดูกระเป๋าบาสหน่อยครับ
อ่ะ
บาสพกอะไรมาบ้าง นิวนี่ดูบ่อยมากละ
กระเป๋า อ๋อ ก็
เนี่ยแฟนคลับเขาบอกว่า
กระเป๋า
ห้องบาส
เบาผมเหรอ
พกโทรศัพท์หลายเครื่อง
ใช่ เริ่มระแวงครับ
ผมไม่มีครับมีเครื่องเดียว
บาสเริ่มระแวงฮะ
เอาลงไปนะ
โอเคครับ
ก็ ไม่มีอะไรครับ
เราจะ
ก็ปกติครับมีเสื้อผ้า
อ๋อ
โปรตีนไดร์เป่าผมแล้วก็ เครื่องสำอางนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็รองเท้าสตั๊ดไว้อาวุธอะไรเงี้ยครับปกติครับแค่เอามาแข่ง
เออ แค่นั้น เพราะว่าเสื้อผ้าตัวส่วนใหญ่ก็ใส่เสื้อซ้อมอยู่แล้ว
ใช่ครับเพราะว่าทางทีมงานก็เตรียมให้ครับ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
นี่โปรตีนครับโปรตีน
โปรตีนซึ่งนักกีฬาสมัยใหม่จำเป็นต้องใช้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับอันนี้ผมชอบโดยส่วนตัวครับ
อ่าทำไมในทีมชอบแซวบาสว่าอ้วนนะจริงๆก็ไม่อ้วนนะ
ไม่อ้วนครับมันก็
โอ้
แซวไปงั้นแหละครับ ผมหุ่นดีกว่าไง
อ่า
เนี่ยอ้วนจริงๆคือไอ้นี่ครับ
ผมหนักน้อยกว่ามึงอีก
อุ่นหนักกล้ามเนื้ออุ่นหนักกล้ามเนื้อ
อ๋อเริ่มเถียงกันนะฮะ เป็นไงบ้างครับนอนกับนิว
ก็นอนกลนครับละเมอด้วย
จริงอ่ะ
โอ้โหมึงอะกูอีก หลับไม่ได้ นอนไม่ได้อะพี่
ครับคือยังไงครับนิว
โอ้โห
มั่ว
อย่าผมต้องหลับชิงหลับก่อนมัน
หลับก่อนมันก็ละเมอ
เพราะถ้าหลับ เพราะถ้าหลับทีหลังอะนอนไม่ได้แน่นอน
กลน
โอ้โหสุด
มั่วมั่ว ไม่เคยครับ
ครับ <laughs> ไม่น่าเชื่อนักกีฬาจะมีกรนบ้างเมื่อกี้ไปอาทิตย์ที่แล้วไปห้องกอล์ฟกับเจบอกว่าเจกรนนะก็ไม่น่าเชื่อฮะ
ๆก็เหนื่อย
ใช่ใช่นักกีฬาส่วนใหญ่ทุกคนกลหมดครับ
เหนื่อย
อ๋อ
ก็มีแบบกลบ้างอะไรบ้าง
ครับอย่างนิวละเมอเขาละเมออะไร
วันนั้นอะไรครับเหมือนแบบตะโกนขึ้นมาเฉยๆเฮ้ยเฮ้ย
อืม
ผมงงเลย
ตื่นขึ้นมาทันที
ใช่ครับเฮ้ยเฮ้ย อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงเลยครับ
เออ
เออกูลืมบอกเลย
เหมือนฝันไปมีเรื่องกับใครมาใช่ไหม
คน ใช่ครับ
นึกว่าจะเห็นอะไร
ร้อน
ห้องพักเป็นไงครับ
ก็โอเคครับสะดวกสบายดี
ว่ากว้างดีสู้กรุงเทพได้สบายๆเลยพี่
อ่า อ่า
แล้วนิวก็อยากมาอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ไม่ ก็มานอนก็ถือว่าสะดวกสบายที่นี่ก็
อ๋อ
ครับ
ก็ไปนอนบ่อย
ถือว่าโอเค
วันนี้อาจจะเหนื่อยกันหน่อยนะครับอาจจะนอนเร็วเนาะแต่พรุ่งนี้แข่งเสร็จน่าจะโอเค
ๆครับใช่ครับ
relax ขึ้น
ครับผม
ครับโอเคให้น้องๆน่าจะพักผ่อนไม่เกิน10
ครับ
นาทีอ่ะเพราะเดี๋ยวต้องไปซ้อมแล้ว
ครับไปซ้อมอีกครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราจะไปเจอแฟนคลับปัตตานีกันนะครับโอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ
thank you ครับ